อันนั้นอะไรอ่ะ
หางหรือเปล่า
หางปลาไม่ใช่เหรอ โอ้หลานบอกตัวใหญ่ครับ ต้องดูต้องดู
เมื่อกี้เป็นคีบ
โอ้ ปลาโถ โอ้ยหลุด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  โอ้ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเหมาสูบบ่อในราคา 600 บาท เป็นบ่อที่ใหญ่แล้วก็หญ้าเยอะมากเลยนะครับ เมื่อวานเนี่ยเราสูบกันทั้งวันเลยเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างลึกนะครับ วันนี้ก็ยังไม่แห้งนะ แต่คาดว่าช่วงบ่ายๆเนี่ยน่าจะแห้งนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันแหละครับว่าบ่อใหญ่ขนาดนี้หญ้าเยอะขนาดนี้ 600 บาท มันจะมีปลาให้เราได้จับคุ้มกับค่าเหนื่อยหรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันครับ ระหว่างที่เรารอน้ำตรงกลางนี้แห้งเนี่ย เราก็จะหารอบๆขอบๆบ่อมันก่อนนะครับ คิดว่าน่าจะพอมีลุ้นพวกปลาไหลอยู่บ้างนะครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ฮะ
ได้แล้ว กบตัวใหญ่
มาดูกันครับ พี่ชัยได้กบนะครับ
เฮ้ย
โอ้ นี่ครับ
กบตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่นะครับ ในกล้องอาจจะดูเล็กแต่ว่าตัวจริงตัวใหญ่ครับ นี่ โอ้เปิดมาสวยครับ ตัวแรกของเราเป็นกบนะครับ ตัวอ้วนเลย โอ้ปลาไหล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 โอ้ตัวใหญ่เนอะโอ้ นี่ครับโอ้โหเนี่ยแหละที่เรารอคอย เราลอกหญ้าเพื่อที่จะเจอปลาไหลแบบนี้แหละครับ นี่โอ้โห สวยเลยครับ โอ้ ฮะอะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ตัวใหญ่มากโอ้โห โอ้โหนี่ครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ โอ้โหปลาไหลเคใส่เลย
งานนี้มั่วเนาะตัวใหญ่ไหม
พี่ชายเห็นแล้วก็หลานชายจับได้นะครับ หลานชายมือไว โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลตัวใหญ่โอ้ โอ้ โหเราเลยมาแล้วนะครับเพิ่งจะเห็น ดูครับโอ้โหตัวใหญ่นะครับนี่ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาช่อน
อะไรอ่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้พี่ชัยเจอปลาช่อนครับ ดูหน่อย โอ้นี่ครับไซส์ประมาณขีด2ขีดครับได้อยู่ได้อยู่ นี่เก็บเลยครับ
โอ้มา หนึ่งสอง
โอ้ปลาไหล โอ้ได้หรือเปล่าโอ้ได้อยู่ครับนี่ไซส์กลางๆเลยครับนี่ ได้แล้วเก็บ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  มาดูกันต่อครับ
หนึ่งสอง
ขนมคือที่ปูบุเลย ว่าจิ๋วรู้ด้วยเลย โอ้โอ้ว่าแล้วโอ้โหเนี่ยแหละตัวแม่มัน โอ้โหติ ตัวนี้โคตรใหญ่เลยครับนี่ <laughs> นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะครับนี่ ตัวใหญ่มากเก็บเลย โอ้เดี๋ยวปลาไหลปลาไหล โอ้ได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ได้อยู่ครับนี่
ก็จะมีน้ำอยู่ยัง คุยกับปุ่น มาเท่านั้นปุ่นหน่อย
มาลุ้นแผ่นนี้กันต่อครับ จะมีปลาไหลไหม นั่นไง โอ้โอ้ นึกว่าตัวเล็กโอ้โหตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้โหไซส์นี่คือถือว่าใหญ่เลยนะครับ นึกว่าตัวเล็กเห็นแค่หางเมื่อกี้โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดำเลยหลังมันอะตัวใหญ่ๆ อะไรอะ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้โหเดี๋ยวให้พี่ชัยเอามาให้ตรงนี้ครับ ตัวใหญ่มาก ใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้ น่าจะเป็นคู่มัน นี่ครับโอ้โหนี่ครับไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับตัวใหญ่มาก นี่ครับโอ้โหได้มาอีกตัวหนึ่งอันนี้เราเลยมาไกลแล้วนะครับ แล้วมันออกมา เสร็จเลยแบบนี้เสร็จเลย
โอ้
ฮะอะไรอะไรอะไรโอ้ตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่
ยังไง
ได้ไหมได้ไหม
ยังไงยังไง
โอ้โห โอ้มีสองตัวเหรอ ใส่ตัวเล็กก่อนเดี๋ยวมาดูตัวใหญ่กันนะครับ บอกเลยว่าในกล้องอาจจะดูตัวเล็กแต่ว่าตัวจริงใหญ่มากครับ นี่ โห เจอตัวใหญ่อีกแล้ว
กูมูชิว
โอ้นั่นไง
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
ปลาไหล
โอ้หลานได้แล้วครับ
นี่ไง
พี่ชัยก็ได้แล้วโอ้โห
นี่ไง
โอ้โชว์พร้อมกันเลย นี่ครับโอ้โห ของหลานชายตัวใหญ่กว่านะครับนี่ ไซส์ใหญ่เลย ของพี่ชัยเป็นไซส์กลางๆครับ ฮะ หลานเจอแล้วมั้ง
มาว้าว
โอ้ตัวใหญ่ครับโอ้โห ปลาโท โอ้โหดูครับ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ด้านข้างหน่อยนี่ครับโอ้โห ตัวใหญ่มาก โอ้โหอันนี้คือไซส์ใหญ่เลยครับ ถือว่าไซส์จัมโบ้เลยนะครับ ใส่ไปเลย โอ้โห อะไรฮะโอ้ตัวใหญ่
โอ้ได้แล้ว
ตัวใหญ่อีกแล้ว
ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ อันนี้ก็ถือว่าไซส์ใหญ่ครับเล็กกว่าเมื่อกี้นิดเดียวเองแต่ถือว่ายังเป็นไซส์จัมโบ้ครับนี่ โอ้โห ปลาไหลเยอะจริงๆครับ ฮะโอ้ปลาไหลตัวใหญ่ โอ้ใหญ่จริงครับ โอ้เจอปลาไหลตัวใหญ่อีกแล้วนี่ ไซส์นี้ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ เมื่อกี้มีอันนี้อยู่อะไรอะไร
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ โห ตัวใหญ่อีกแล้ว นี่ครับเปิดช่วงบ่ายมาด้วยตัวใหญ่เลย ใส่เลยติ
โอ้ปลาช่อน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 
ฮะ ไหนอะ โอ้ ล้างน้ำนิดนึงล้างน้ำนิดนึง นี่ครับโอ้ปลาช่อน ใหญ่อยู่ครับนี่ ปลาช่อนตัวแรกของช่วงบ่ายนะครับ เอาเลย
น้อยน้อยโอ้ตัวใหญ่
โอ้
นี่
โอ้ เจอไซส์ใหญ่อีกแล้ว นี่ครับ ปลาไหลปลาไหล โอ้ ลอกมาก็เจอเลย โอ้โอ้แผ่นเล็กแต่เจอปลาใหญ่
ปลาช่อนปลาช่อน
นี่ครับปลาช่อนครับ ไซส์ประมาณ ครึ่งโลน่าจะได้ครับตัวนี้น่าจะถึงอยู่ ตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ แผ่นใหญ่ๆดึงนี้ไม่เจอปลา แผ่นเล็กเจอเลยครับ เจอไหมแผ่นนี้จะเจอไหม อะไรอะไร ปลาช่อนอีกแล้วมั้ง หรือว่าปลาไหล
ปลาช่อน โอ้นี่ไง
โอ้นี่
นี่ไง
โอ้ประมาณ3 ขีดครับตัวนี้3 ขีด โอ้โห เจอเลยเจอเลยปลาช่อน โอ้โห ปลาช่อนแต่ละตัวที่เจอวันนี้ครับตัวไม่เล็กเลยครับนี่ ตัวนี้น่าจะมี อย่างต่ำก็ครึ่งโลครับ มีแน่นอน โอเค อะไรอะไรอะไร
ปลาช่อนปลาช่อน
โอ้น่าจะตัวใหญ่อยู่ โอ้3 ขีด 4 ขีดครับตัวนี้ โอ้ต้องดูดีๆต้องดูดีๆ อะไรอะไร
ปลาช่อน
ปลาช่อนอีกแล้ว
ช่อนอีกแล้ว
โอ้ ระวังระวัง
โอ้
ดูหน่อย
โอ้ย
โอ้ตัวนี้
เหลืองเลย
6 ถึง 7 ขีดครับโอ้ เหมือนงูเลย ท้องมันเหมือนงูเลยอะไรลายอ่ะ โอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนู่นไงหางอะหางอะในหญ้าในหญ้า ตัวใหญ่อยู่นะ นี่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  ได้ไหม หาเร็ว
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ยตัวใหญ่ โอ้โห นี่ครับนี่ โอ้โห ทั้งปลาช่อนแล้วก็ปลาไหลตัวใหญ่ๆครับ อันนั้นอะไรอ่ะ
หางหรือเปล่า
หางปลาไม่ใช่เหรอ
ว้า
โอ้โลกว่า
ฮะ
โลกว่า โลกว่า
โอ้หลานบอกตัวใหญ่ครับต้องดูต้องดู
เมื่อกี้เป็นคีบ
โอ้ ปลาโถ โอ้ยหลุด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  โอ้ โห ปลาโถตัวนี้ ไม่ถึง2 โลก็เกือบๆครับนี่ ปลาโถ ใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห <laughs> นี่ครับโอ้โหตัวใหญ่จริงๆ ปลาโถ อะไร โอ้ ตรงนั้นอ่ะ โอ้นี่ โอ้ ถึงโลไหมตัวนี้ถึงโลไหม มาดูครับ
น่าจะถึง
มาประเมินกัน
น่าจะถึง
โอ้โลนึงครับ ไม่ถึงก็ใกล้เคียงแล้วครับโอ้นี่
8 ถึง 9 ขีด
โอ้ โอเคโอเคโอเค
อันนี้พระเจ้าน่าจะ
<laughs> อะไร
ปลาช่อน ได้อยู่ได้อยู่
ขีดสองขีดเอาครับเอา ไม่เอาได้ไงตัวใหญ่อยู่เนี่ย ไปไหนละ
นั่นนั่นโอ้ยกบกบกบ
โอ้นั่นไง กบเลยถ้ากบจับเลย ใช่ไหม โอ
นี่ไงนี่ไงบอกแล้ว
้ ได้กบเพิ่มมาอีกตัวครับ
อร่อยนะ
โอเคครับ
ยังไม่ยังโอ้
ฮะ
ปลาไหลหรือเปล่า โอ้
อะไร
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ น่าจะตัวใหญ่ครับ
ปลาไหล
โอ้ตัวใหญ่อีกแล้ว
นี่
โอ้ นี่ครับ โอ้โห ตัวใหญ่อีกแล้วนี่
เยี่ยมนะครับครับ
อะไรโอ้
ปลาดุก
ปลาดุกเหลือปลาช่อน4 ขีดถึง5 ขีดครับ4 ถึง 5 ขีดนี่ โอ้สีสวยมาก ออกทองทองเหลืองเหลือง โอ้นี่
นี่ไง
ไซส์
นี่ไง
กลางๆครับนี่
กำลังดี
กำลังดีเลยครับ
อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ ปลาเหรอ
ปลาช่อน ปลาดุก
อะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช่อน ขีดสองขีดขีดสองขีดนี่
ได้บ้าง
อะไรอะไร
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ไซส์กลางๆอีกแล้วครับ ปลาไหลปลาไหล
โอ้ปลาช่อน
ฮะ
ปลาช่อน
โอ้นอนอยู่ครับ
ตัวเล็กตัวเล็กไซส์กลาง
นี่ ขีดหนึ่ง
นี่ไง
โอ้ โอ้โอ้ยงูนี่หว่า
เฮ้ยงู
โอ้สองตัวด้วย
สองตัวอีก
ไอตอนจับไม่กลัวหรอกมันจะมากลัวตอนที่รู้ว่าเป็นงูอะ อะไรโอ้
โอ้
ดูหน่อยครับ โอ้เกือบโล
เกือบโลเกือบโล
6 7 ขีด8 ขีดครับ ใส่เลยใส่เลย
นั่นแหละอะไรไม่รู้นั่นโอ้ ปลาตองปลาตอง
ปลาตอง นี่ครับปลาตองตัวแรกของวันนี้ แล้วก็เป็นตัวแรกตั้งแต่ทำคลิปมาด้วยปลาตองนะครับ <laughs>
อ้าว
อะไร
อะไรปลาช่อน
โอ
ปลาซ่อนปลาซ่อน
้ ปลาช่อนขีด2 ขีดครับ เอาไปอีก1 แต้ม
ช่วยสีด้วยเลย ว้าว
โอ้
โอ้ย
โอ้ปลาช่อน มาดูกันครับ โอ้ตัวเกือบโลอีกแล้วโอ้หลุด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 ตัวเกือบโลอีกแล้วครับนี่โอ้โห 7-8 ขีด โอ้ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มัน อะไรอ่ะ
ช่อนอีกแล้ว โอ
โอ้
้
เจออีกตัวหนึ่ง
คู่กัน คู่กันคู่กัน
โอ้ตัวนี้ประมาณ 3-4 ขีดครับ เล็กกว่าเมื่อกี้หน่อย โอเคโอเค โอ้อยู่เป็นคู่นี่ แม่เจอปลาดุกนะครับหรือว่าปลาช่อนไม่รู้ ไม่แน่ใจครับ โอ้ ปลาดุกด้วยโอ้ ไม่ได้ปลาดุกตัวใหญ่ครับนี่ ตัวแรกของบ่อเลยวันนี้ โอ้ปลาดุกปลาดุก
อุ้ย มีตัวนู้นอยู่ด้วย ปลาช่อนปลาช่อน
พี่ชายได้ปลาช่อนนะครับ
ช่อน
โอ
นี่
้3 ตัวโลครับ ไซส์ประมาณ3 ตัวโลโอ้หลุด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  เก็บสายไปอีกแต้มหนึ่ง
เอ๊ะ
อะไรอ่ะ โอ้
โอ้
โอ้ยไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย
ทำไมเฉยๆอ่ะเฉยๆ
โอ้ไซส์กลางเกือบไซส์ใหญ่ครับ โอ้ ฮะ <laughs> นั่นไงหรือเปล่า
เฮ้ย
ไซส์กลางๆนี่นะตัวเนี้ยคิดว่า
โอ้นี่เหรอ
นั่นไงโอ้
นี่เหรอ
ใหญ่อยู่ครับ นี่ปลาไหลครับปลาไหล โอเค
ลอกเลยสองคนก็ไหวอยู่นะ โอเคฮะ
นู่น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  ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ปลาดุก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 
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ ปลาดุกครับโอ้โหนี่
นี่ปลาดุกโอ้ตัวใหญ่นะเนี่ย
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวที่สองแล้ว โอ้ ต้องดูดีๆครับต้องดูดีๆ
โอ้
อะไรอ่ะ
ปลาช่อน
ฮะ ปลาช่อนน้อย เอาครับเอา
ยกของมันอย่างนี้มา
ไปปิ้งกินอร่อย นู่นที่ หาง
ใหญ่ป่ะ โอ้ตัวใหญ่วะ
น่าจะใหญ่อยู่เนี่ย
ตัวใหญ่บอ
เป็นไงเป็นไง
ตัวใหญ่พอแล้ว
โอ้ โหทำเป็นเฉย เห็นแค่หางทำเป็นเฉยตัวใหญ่ครับนี่ ดู โอ้โห
เมื่อกี้เห็นแค่นี้ไงเห็นแค่ปลายมันไงแค่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอาไปเลย5 แต้มตัวนี้
ของปลาไหลเล็กแค่
โอ้หลานชายได้ปลาไหลอีกแล้วครับ ไซส์กลางนะครับตัวนี้ ลุ้นครับลุ้นปลาช่อนแผ่นนี้
พอลิด
โอ้ ตัวนี้1 ขีดครับ เอาไป1 แต้มตัวนี้
โดดยิ่งกว่า1 โล
อะไร
ปลาไหลปลาไหล
ฮะ
ปลาไหล
ตัวใหญ่แน่ๆเลย
โอ้ได้แล้ว
มาดูกันครับ โอ้ ตัวใหญ่อีกแล้ว โอ้โห นี่ครับโอ้โหปลาไหลตัวใหญ่ สุดยอด โอเคได้แล้ว
ปลาไหลปลาไหล
โอ้ ไหนดูหน่อยโอ้ตัวใหญ่เลยครับ
อ๋อเมื่อกี้เหยียบสายใช่ไหม
ผมพอดีผมไปเหยียบใส่นะครับนึกว่าไม้เขี่ยๆเป็นปลาไหลตัวใหญ่ซะงั้น
ตัวที่ใหญ่ที่สุดในวันนี้
โอ้โห
ว่าจะพักเลยนะ
โอ้
คือธัญญาเรื่องงาน
<laughs>
คุณเนี่ยนะ
นี่ครับ
บ้าอันนี้จังไงวะเจ๊
ตัวใหญ่มาก สำหรับวันนี้เราจะพอไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เราจับมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับส่วนอีกครึ่งที่เหลือเราจะมาจับพรุ่งนี้ครับ บ่อใหญ่นะครับวันนี้วันเดียวจับไม่หมด อีกครึ่งที่เหลือพรุ่งนี้มาดูกันครับ และนี่ก็คือปลาทั้งหมดที่เราได้มาในวันนี้นะครับครึ่งบ่อนะครับครึ่งบ่อ มาดูกันครับ นี่ครับโอ้โหปลาช่อนตัวใหญ่สุดของบ่อนี้นะครับ น่าจะมีเกือบ2 โลครับตัวใหญ่มาก แล้วก็มี พวกปลาดุกปลาไหลปลาไหลก็ได้มาเยอะนะครับมีตัวใหญ่ๆด้วย นี่ครับมีกบด้วย ก็สำหรับวันนี้เราจับกันแค่ครึ่งบ่อเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันจับไม่ทันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาจับอีกครึ่งบ่อที่เหลือนะครับ เดี๋ยวก่อนจบดูปลาช่อนตัวนี้หน่อยครับ นี่ครับตัวใหญ่มากเกือบ2 โลครับ นี่ ตัวอ้วนๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ทีมงานของเราก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ